ขอบคุณเด้อ2 ล้านดวงใจมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเอา ว่าก็ขาบวมไข้ก็หายโอ้ยคือกันกับน้องน้องก็ขาบวมตั้ง2 เดือนว่าหั้นบวมตั้งแต่หัวเข่าฮอดปลายตีนกักพู้นน่ะบวมไข้อึ้งลึงแล้วบัดทีนี้บัดนี้ก็เป็นลวกลวกอยู่อันผิวหนังบวมขึ้นมาน้ำเหลืองน้ำหยังแตกเบิดเนี่ยรักษาหัวตั้งแต่เช้านี่รักษามา2 เดือนเต็มๆเลยเนี่ยเบิ่งดูพู้นน่ะเป็นแผลเป็นอันม้าวต้าวอยู่น่ะทั้งสองขาเลยเนี่ยเบิ่งบ่จืดเลยพู้นน่ะนึกว่าสิบ่เซาแล้วเป็นอยู่2 เดือนบวมจนว่านั่นย่างเฮ็ดงานก็เห็นบ่ยามขึ้นไลฟ์สดร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่เจ็บขานี่จักสิติ่งไปไสอันนี้มันเซาแล้วตอนนี้เซาแล้วนี่เห็นบ่เป็นแผลเป็นเบิดเลยนี่จั่งว่าสวัสดีค่ะคุณลุงขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังใจน้องนุ่งขอบคุณหลายๆเด้อนี่ล่ะอันว่าโอ้ยหายไวๆเด้อคุณย่าเอ้ยรักษาเจ้าของเด้อขอบคุณหลายๆให้ส่วงให้เซาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองของน้องเซาแล้วนี่แต่แฮ่งย้านมันเป็นอีกอยู่พยายามคือหยังนี่ย้านมันเป็นกลับมาเป็นอีกก็รักษาเจ้าของว่าซั้นส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อันนั้นคือเก่าเดะรักษาเจ้าของคือหยังนี่ขาบวมไข้อึ้งลึงพู้นน่ะบ่ธรรมดาเดะขาบวมคักหลาย โอ้ย เจ็บแขนเจ็บขา ไดร์เขานั่น มันเลยดังจั่งซี้ล่ะ ไดร์เขาเจ้า อั่น ปั๊มน้ำ เขาเจ้าอาบน้ำติ มันเลยดังแรง ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วมันก็จะดังคือเก่าอยู่ ว่าคนใช้น้ำมันสิดังจั่งซี้ล่ะ ไดร์ คนใช้น้ำน่ะดังประจำเลย ไดร์ ดังอยู่จังจังจังอยู่ ไปหาถ่ายคลิป ห่วงถ่ายคลิป บ่ฮู้อิหยังกัด โอ้ย สิเว้าสู่ฟังเด้อ อั่น หลานไพร่นอนอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ จักว่าออกรึบ่ทันออก กันไปเฮ็ดอันนั่นล่ะ ไปนอนเฮ็ดก่อสร้างนั่นล่ะ บัดนี้ อั่น ยุงแหมกัดแหม คือลูกชายน่ะ ยุงกัด ยุงกัดจนว่าเป็นแผลเป็น จนว่าได้ไปผ่าขา อันนี้คือกันน่ะ กัดนึกว่าเป็นนั่นธรรมดา ยุงเดี๋ยวนี้หลายหลายพี่น้องเอ้ย อย่าให้กัดซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อ เดี๋ยวนี้ยุงบ่ธรรมดาเด้ ยุงกัดจนว่า อั่น ได้ผ่าขาอยู่ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันออกจากโรงพยาบาลอยู่ ยุงคักยุงแน่หลาย ยุงหลายหลาย อันตรายคือหยังนี่ยุง อันตรายคักอันตรายแน่ โอ้ย ซุมื้อจักแม่นจักโรคอิหยังต่อโรคอิหยัง